จำไว้นะลูกหลาน ห้าคำถามนี้พญายมจะถามในนรก ตอบได้พ้นนรกทันที สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ห้าคำถามจากท่านพระยายมราช คำถามที่ทุกคนต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสถึงวิธีการพิพากษาของพระยายม ไว้ในพระสูตรหนึ่งที่มีชื่อว่า เทวทูตสูตร ซึ่งทำให้เห็นว่าพระยายมเป็นเทวดาผู้ทรงธรรม และพยายามช่วยให้วิญญาณเข้าใจในสัจธรรมในชีวิต ไม่ได้เป็นเทวดาที่โหดร้ายอย่างที่ใครๆคิด พระยายมในจินตนาการของคนส่วนใหญ่ อาจมองว่า องค์ท่านมีความโหดร้าย น่ากลัว แต่หากอ่านเรื่องพญายม ในพระสูตรนี้แล้ว จะเห็นภาพของท่านพระยายมในอีกรูปลักษณ์หนึ่ง คือเป็นเทวดาผู้ทรงธรรม มีวาจาที่ไพเราะ และเข้าใจในเรื่องการเกิดดับเป็นอย่างดี ครั้นพระพุทธเจ้าประทับอย่างพระเชตวัน อารามที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างถวาย พระองค์ทรงเล่าขั้นตอนการพิพากษาของพระยายมให้พระสาวกทั้งหลายฟังว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหล่านายนิรยบาล นำดวงวิญญาณเข้าเฝ้าพระยายม แล้วทูลพระยายมว่า ข้าแต่พระองค์ วิญญาณดวงนี้ไม่ปฏิบัติดีต่อบิดามารดา สัมมณะ พราหมณ์ ไม่อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในครอบครัว ขอพระองค์โปรดลงทัณฑ์เถิด จากนั้นพระยายมตรัสปลอบโยนดวงวิญญาณเป็นอย่างดี แล้วถามวิญญาณนั้นด้วยข้อที่หนึ่งว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่หนึ่ง ตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยเหรอ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น พระยายมจะถามต่อว่า เดี๋ยวก่อน ท่านไม่เคยเห็นเด็กที่เพิ่งเกิดตัวแดงๆเลยหรือ ซึ่งออกมาจากท้องของแม่ เนื้อตัวเปื้อนด้วยคูถของตน เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจแล้วจึงตอบทันทีว่า เคยเห็นเจ้าข้า พระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่า เดี๋ยวก่อน ท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว พอจะมีความคิดเช่นนี้ขึ้นมาบ้างไหมว่า ความเกิดมีขึ้นเป็นธรรมดา ไม่สามารถพ้นความเกิดไปได้ ควรทำความดีด้วยกายวาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่า ไม่เคยคิดแบบนี้ ไม่เคยคิดจะทำดีด้วยกายวาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่า ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ หากท่านไม่เคยทำความดีทางกายวาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาท ท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตัวท่านเอง จากนั้นพระยายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณ ให้คลายความหวาดกลัวแล้วทรงถามคำถามที่สอง ว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่สอง ในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยหรือ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็น พระยายมจะถามต่อว่า เดี๋ยวก่อน ท่านไม่เคยเห็นหญิงหรือชายที่แก่ชราหลังงอ ถือไม้เท้าฟันหัก ผมงอก เนื้อตัว ตกกระบ้างเลยหรือ เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจ จึงตอบว่าเคยเห็นเจ้าค่ะ พระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่า เดี๋ยวก่อน ท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว พอจะมีความคิดเช่นนี้ขึ้นมาบ้างไหมว่า ความแก่เป็นธรรมดา ไม่สามารถพ้นจากความแก่ไปได้ จึงควรทำความดีด้วยกายวาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยคิดแบบนี้ ไม่เคยทำดีด้วยกายวาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่า ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ หากท่านไม่เคยทำความดีทางกายวาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตอย่างประมาท ท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตัวของท่านเอง จากนั้นพระยายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณ ให้คลายความหวาดกลัวแล้วทรงถามคำถามที่สามว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่สาม ในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยเหรอ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็น พระยายมจะถามต่อว่า เดี๋ยวก่อน ท่านไม่เคยเห็นผู้ป่วยที่ทนทุกข์เป็นไข้หนัก นอนเปื้อนมูด คูถของตน มีคนคอยพยุงลุกพยุงเดินบ้างเลยหรือ เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจจึงตอบว่าเคยเห็นเจ้าค่ะ พระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่า เดี๋ยวก่อนท่านรู้ความมีสติ เป็นผู้ใหญ่แล้ว พอจะมีความคิดนี้ขึ้นมาบ้างไหม ความเจ็บป่วยมีขึ้นเป็นธรรมดา ไม่มีใครสามารถพ้นความเจ็บป่วยไปได้ จึงควรทำความดีด้วยกายวาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยคิดแบบนี้ ไม่เคยทำดีด้วยกายวาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่า ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ หากท่านไม่เคยทำความดีทางกายวาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาท ท่านจะต้องไปตามผลบาปที่สร้างไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตัวท่านเอง จากนั้น พระยายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณให้คลายความหวาดกลัว แล้วทรงถาม คำถามข้อที่สี่ไปว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่สี่ ในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยเหรอ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น พระยายมจะถามต่อว่าเดี๋ยวก่อน ท่านไม่เคยเห็นนักโทษได้รับโทษทัณฑ์จากพระราชาบ้างเลยหรือ เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจจึงตอบว่าเคยเห็นเจ้าค่ะ พระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่า เดี๋ยวก่อน ท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว พอจะมีความคิดนี้ขึ้นมาบ้างไหม คนที่ทำความชั่วอันลามก ย่อมได้รับโทษทัณฑ์ จึงควรทำความดีด้วยกายวาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยคิดแบบนี้ ไม่เคยทำดีด้วยกายวาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่า ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ หากท่านไม่เคยทำความดีทางกาย วาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาท ท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตัวท่านเอง จากนั้นพระยายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณให้คลายความหวาดกลัว แล้วทรงถามคำถามข้อที่ห้าว่า พ่อมหาจำเริญ ท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่ห้า ในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยเหรอ หากดวงวิญญาณตอบว่า ไม่รู้จัก ไม่เคยเห็น พระยายมจะถามต่อว่า เดี๋ยวก่อน ท่านไม่เคยเห็นซากศพที่ตายแล้ว วันหนึ่งหรือสองวัน หรือสามวัน ขึ้นพองเขียวช้ำ มีน้ำเหลืองเยิ้มบ้างเลยหรือ ดวงวิญญาณเข้าใจจึงตอบว่าเคยเห็นเจ้าค่ะ พระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่า เดี๋ยวก่อนท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้ว พอจะมีความคิดนี้ขึ้นมาบ้างไหม ความตายเป็นธรรมดา ไม่สามารถพ้นจากความตายไปได้ แม้เราจะต้องตาย จึงควรทำความดีด้วยกายวาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่ ไม่เคยคิดแบบนี้ ไม่เคยทำดีด้วยกายวาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่า ดูก่อนพ่อมหาจำเริญ หากท่านไม่เคยทำความดีทางกาย วาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาท ท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตัวท่านเอง เมื่อดวงวิญญาณไม่สามารถเข้าใจถึงสิ่งที่เทวทูตทั้งห้ากำลังจะบอก เพื่อให้ประพฤติทำความดีด้วยกายวาจาและใจ ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ พระยายมจะตัดสินไปในทางผลของกรรมที่ทำไว้ นายนิรยบาลจะนำตัววิญญาณไปยังขุมนรกต่างๆ ตามความเหมาะสมของบาปที่ทำไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกฎ แชนแนล นะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับครูกฎเองก็ขออำนาจ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญสำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ